นี่ โอ้โหโอ้โห ปลาคอปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ นี่โอ้ สวัสดีครับทุกคนครับ ถึงแล้วครับสถานที่ครับ นิยม ชมทุ่งนี่ ปกติคือเก่าคือเดิม มาภาคอีสานก็ต้องหา ดูที่เขาสูบปลาวิทย์บ่อดูสถานที่นี่ครับนี่บ่อโอ้โห เตาเผาถ่านก็มีเรียบร้อยนี่ บรรยากาศ นี่เดี๋ยวเสียงเครื่องดังอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราตามไปดูกัน ว่าจะเป็นยังไงมั่ง ขับรถตามหามาตั้งไกล นี่บรรยากาศมีเถียงนากระต๊อบ เรียบร้อยเพิง ทีมงาน คุมเครื่องอยู่ฝั่งนู้น นี่ เรียบร้อยทีมงานอยู่ฝั่งนี้ นี่ต้นไม้ เก่าแก่สวยงามโอ้ยตามหาตั้งไกล
ครับ
นี่จากบ่ออยู่นี่
สามบ่อนั่นเด้อหลายนี่บ่อเขาเจ้าเอาด่างกลางไอ้เด้อด่างนั่น
สูบบ่อนี่เลยนะ
สูบบ่อนี่น้ำบ่เลิกเด้อเหลือน้อยเดียว
แม่นบ่
อันนั้นก็แป๊บเดียวก็บกแล้ว
ปลาปล่อย
มันจะบ่ดึกเหรอ
ไปหาสูงพุ่นน่ะ
สูบยามใดมันสิเบิดนี่จะเครื่องสอง
สามบุระ
โอ้โห
เครื่องนึงมันดิ้นหัวเลยบ่ได้สูบ
บ่แม่นอันทางนั่นน่ะ สูบคนละสา
เนี่ยที่สูบหลายอันเนี่ย
นี่สามสาหน่อยคนละสานี่
โอ้
อันนั้นปลาธรรมชาตินั่นไม่ได้ปล่อย
อันนั้นนั่น
เจ้
ขาย
ปล่อยสายธรรมชาติดอกสายน้อย
เจ้
อันนี้ปล่อย
โอ้นี่ที่พักที่เช่าสะดวกสบายครับเนี่ย พักผ่อนปลูกผักเรียบร้อยนี่ คะน้าก็มีหอมชี อากาศเรียบร้อย โอ้โห คนมากินมานั่งสวัสดีครับโอ้จีเขาจีโอ้ สวัสดีค่ะ
สองแล้วเนี่ยบ้านที่สอง
เที่ยงเรายังกี้เขาอยู่
นี่เดี๋ยว มันอยากเนาะ
แม่อย่างในชีวิตเนี่ย
ขาเป็ดแคบแล้วนั่นเป็ดขาเนี่ยมีคน
โอ้มาสูบป่ายก็เปลี่ยนมาขาอยู่
เอามาเพื่อเนาะ
สวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ เอ๊ะมาดีไปอ่ะมาดี
สวัสดีหรือยังสวัสดีค่ะ
นี่แหละ
ตามหาตั้งไก่โอ้ สวัสดีค่ะ ไปเดินไปดูทีมงานวิทย์บ่อ นี่โอ้ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อย โอ้คุมกี่คนนี่คุมเครื่องนี่ นี่ เครื่องหนึ่ง สองเครื่องสามเครื่องโอ้มาสูบหลายเครื่องแต่จักเครื่องแล้วนี่ สูบจักมองแล้วนี่ โอ้ นี่ ย่ำไหนมันจะหมดนี่มันเลือกว่านี่ สองเครื่องสามเครื่อง
สามเที่ยง
ตาย
สาผมเนี่ย
<laughs> โอ้ ตานี่ที่มันจะย่ำไหนจะเบิดนี่
คนหนึ่งเดียวที่ว่าเขาหนึ่ง
เตี้ย อ๋อสามคือตืด บรรยากาศโอ้ยลม คุมเครื่อง8 คน ยังไม่ไปถึงไหน ทีมงาน ช่างเหลี่ยมครับนี่ สวัสดีครับนี่ช่างทีมงานช่างคุมเครื่อง8 เครื่อง ไม่ไปไหนเลย
มาพ่อแม่พี่น้องมา
โอ
หาปลาเด้อมื้อเนี่ย
้ เบิ่งฝาหรือเบิ่งเครื่อง
ดูปลาปีนี้กินปีหน้าบ่เด้อครับ
แม่
ปีนี้ล่ะกิน
มิดจีรี
กินมื้อเลี้ยงอยู่ดิ มาเบิ่งเด้อไปสั่น
นี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่ามันจะมีปลาสักกี่ตัวตัวใหญ่ตัวเล็กจะได้ปลาอะไรมั่ง รอติดตามผลงานครับพี่น้องครับวันนี้นิยม ชมทุ่งเหมือนเดิมครับ ทุ่งนาสารคามอำเภอยางศรีสุราษฎร์ แต่ตอนนี้เรามาอีก ไกลเหมือนกันหมู่บ้าน อะไรก็ลืมไปแล้ว โอ้ตามเช็คทางก็จะมาถึง มาดูกันว่าจะมี ปลาอะไรมั่ง เดินเครื่อง แผนต่อไปคือนี่ครับลงคายครับ สูบปลาไปแล้วก็ เอาทุกอย่างขึ้นมาให้คุ้มค่า
เซียนแหวะ
นี่
มันเป็นเซียนหลังเนี่ยเซียนแหวะ
ยังไหม
ผูกคายจากเส้นนะคาย
ขาย
เซียนแหวะ
ประมาณ5-6 เซนนะครับ
6 เส้นนี่
ไม่ง่ายดอกอันนี้ค้าตะปดดัง
แล้วก็
<laughs> ยางอ้อมไปพุ่นเลยรอบสานุ่น บ้าไปตรงนู้น
นะครับนี่ อันแรกมันบ่เห็นนะครับ
โอ้
ขอคำคมเลยนะแหวะ
เสียวปลายัง
นะแหวะ คำคมเนี่ยนี่บ่ คิดอยู่ได้ดิเนาะ
<laughs> อีหยังนี่
คำคมได้นี่
ปลาน้อยหรืออีหยังนี่
อันนี้ปลาซิวครับปลาซิว
ปลาซิวน้อยหลายแม่ปลาน้อยเลยนี่
ซิวน้อยหลายครับ แล้วพี่น้องก็นี่แหละครับ
มันขี่เอาบ้านไหนนี่มองเนี่ย
บ้านหนองบัว
มันขึ้นบ้านหยังขึ้นน้องบัวบ่
เนี่ย
มันแม่นบ่มันเป็นสว่าง
ส่วน
มาไกลเติบอยู่เลย
น้าเพิ่นกับน้าหนองบัวเนาะ นี่บ้านหนองบัวจ้ะ
ซิวน้อยแม่
ก้อยบ่ครับพ่อพี่น้องก้อยบ่พี่น้อง
ซิวน้อย
ก้อยปลาซิวก้อยนะครับเด้อ
มันรออาหารบ่นี่มันน่าจะรออาหารนี่ เพิ่นบ้านอาหารละมั้งมันถึงมารอเห็นคน
มันปวดบ่ทันได้อยู่ครับ
โอ้ ปลามารออาหาร อ้าว เริ่มปฏิบัติการ
ไปครับผม
อ้าว
ไปลองมึงครับอันนี้ ได้
บ่ต้องลงน้ำครับมันหนาว
กับปนน้ำในแม่งกับปนเห็ดปูน้ำ
เอาเนี่ย
ไปบอมไปเลย
อะไรวะ
มึงกันย่างค่อยไปเด้อ
มาตรงนี้ คือสิวะ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณเห็ดตรงมันก่อนเดี๋ยว จะค่อยเห็ดที่หลัง ตอนนี้ปฏิบัติการนะครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ไป
ปีใหม่กับจังซี่แหละครับ
หนาวบ่ลงน้ำเอาแบบนี้แหละ
อันเบิ่งนะครับ
<laughs>
ปลาหมึกมั้ย
นี่
ฮะ ปลาหมึกกระเป๋าป่ะเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้ว
เอาจะดึงไปไหม
เอามึงอย่ามาอีกก่อน ไม่อีกโอ้คือมึง
ไปบัดนี้
โอ้ขาสลุด เดี๋ยวเงี้ยมกับมึงกูกัน มุนแล้วล่ะ
<laughs> เอาไป
คือเก้าล่ะครับ
มันลงยงยัง
เอาดังขึ้นทำอีกไหม
บ่แล้วก็เช้านี้ก็ปิดทั้งหมดบ่ทันได้จับมามันของ
ไป
เดี๋ยว เอาที่นี่ไปเลยเนี่ย ขาดง่ายเนาะ
โอ้
พี่น้องนี่ล่ะคนที่มากันคลิปนี้ล่ะเจ้า นี่ละถือเอาทุนี่เก่า เอาหันเลยยับไป
กลางๆเลยเอาไม้เสียบเลยเหลี่ยม รอลุ้นนำกันครับพี่น้องครับจะมีปลาบ่ เป็นว่าปลานิ่นขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตอนยางมา ตอนลงคายจะได้บ่ตรงนั้นแหละ เอาไม้ใหญ่ๆแนวจะดึงอยู่บ่ล่ะ
เอาไม่โอ้ยเอาไม่ใหญ่หัวเหลี่ยม จับไม่ใหญ่เลยนะอยู่แถวนั้นน่ะ นั่นเด้สั้นๆนั่นน่ะ น่ะ
ถือว่าเป็นการหาอาหารครับ พอได้ปิ้งได้ต้มพอวิทย์บ่อเสียงก็ไม่รู้จะ สูบจบตอนไหน หาพวกนี้ไปกินก่อนไป
ได้ครับ
เดี๋ยวเขามารอดูผลงานอีกสักชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาจะได้จักตัว ตัวใหญ่ตัวน้อยเป็นไร นี่ผลงานเสี้ยนเหลี่ยมนี่ครับนี่ ตูมเอา เห็ดคือตัวละ คือเสี้ยนอยู่จ้ะ นี่ เอาไปเอาครับทีนี้ครับพี่น้องน้ำแห้งแล้วครับ คือบ่อแหลมมาเริ่มแท่งปลาไหลเอาแหลมมาน้ำบ่นี่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแล้ว2 3 2 3 2 2 3เอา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 โอ้
ตัวก่อนนะแม่ตัวก่อนเนี่ย
เสี้ยนปลาซิวก็ได้ปลาคอว่าเพิ่นแม่มปุ่น โอ้เนี่ยโอ้ย ตึม เอา ก้ม
อ้าว
เอา
มาจับอะไรตรงนี้
บ่อนี้แห้งแล้ว แต่บ่อนู้นเริ่มเสียงแปลกๆแล้วเนี่ย ยังอีกนานบ่อนี้ยังอีกนาน มาอีกแล้วตัวที่สามที่สี่ตามมาเรื่อยๆ เอา เอา ร้อย เอาเปลี่ยนทีมลง เปลี่ยนทีมลง
คนขี้ตมบอกเทีน้อยน้อย
โอโอ้นี่เอา
ทั้งสีทั้งหลังนะ
แต่โอ้
ทั้งสีทั้งหลัง
ล่างก่อน
มาล่างกันเลยดอก
สิล่างใส่น้องมึงสิวะ
กูบอก
เห็นไหมเตรียมใช้ถังเตรียมใช้ถังก่อน
ทั้งสี
ปลาช่อนปลาช่อน
ไอช่อนไอช่อน
หมานหมานหมาน
เอามาเทเลยครับ เดี๋ยว
นี่ครับสองเมนู
นั่งดูเดี๋ยว
สูบปลาก็สูบไป
เฮ็ดไปเฮ็ดไป
ลาบเป็ดก็ลาบจัดการสองตัว สองเมนู ทั้งปลาทั้งเป็ด เขียงเตรียมพร้อม ตอนนี้ทีมงานลงครบทีม
เรียบ
ถอดผ้าลุยเลยทีนี้
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ น้าแหวนของมาแม่
เอา มันต้องมีของไปปานคิ้วไหมเจ้าเราไปคิ้วเลยไหม
ไปรวมไหมน่ะ
ไปเลย เดี๋ยวตัวนึงนี่มันถ้าได้อยู่ในตัวยังไงเนี่ย
อ๋อจกลงจกเอาเลยปุ๊บนี่อู้
เอาใส่เหลียงอ่ะ ถังหลังถัง
โยนหลับเลยแบะโยน นี่โอ้
ตายอยู่
นี่อยู่คุณโอ้
ได้อยู่ตอน นี่ว่าอะไร
ว่าจะมาลงเก่งกับมี
ไง
มาสู่ป่าบ่เตรียมเนาะ
บักเหลี่ยมที่มามันเหลี่ยมมานั่นน่ะ
เอาอู้
ผู้ใดไปซื้อเบียร์ก่อน
เอาตัวใหญ่ยกทั่วให้ คนไทยเอ็มบี
ชุบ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 
เอาตัวใหญ่ยกให้ นิยมถ่ายเอ็มบีหน่อย
นี่
โอ้มาอีกแล้ว นี่ทำไมไม่จับล่ะ หลังเหว อัน นี่มาอีกแล้ว ทอนี่ตีพระท่านทอไปนี่ โอ้มาอีกแล้ว มาเรื่อยๆมีแต่ปลาช่อนนู่นมาอีกแล้วนู่นปุ๊บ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  โอ้ลง เอาแหวะจับ นี่โอ้
มันตัวใหญ่กว่านี้ก็มันบ่ทันได้ได้เด้อเพิ่นขอนี้อยู่
อ๋อมาอีกแล้ว
หลาย
คือเราไปอยู่ไง
โอ้ โดดโดดโดด นี่ มาอีกแล้วนู่น มีแต่ปลาคอป่ะ
ครับมาอีกแล้ว
ตัวเบลเลอร์มีแต่ปลาช่อนล้วนๆ ออกมาอยู่เรื่อยๆ
บักแหลมเนี่ยก็บอกไอ้เมื่อเจ้าแหลมมา ก็บอกเราแหลมมาก็นะ
มาอีกแล้ว ปึ้มแผนกชำแหละเป็ดก็ชำแหละต่อไป โอ้ยแผนกสูบ ปลาก็สูบไป ย้ายเครื่องมาอีกตัวที่สอง คงจะอีกนานเหมือนกันกว่าจะ น้ำจะแห้ง วันนี้ มาชำแหละเป็ดก่อนแล้วกันเอาได้เวลามายามด่างแล้วครับพี่น้องครับ ยกขึ้นมันก็รู้แล้วจับไปยกขึ้นดู
ลูกลำน้ำ ชี บ่วะ
จะสุดบ่ ตึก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  มันดิ้นวะกัน
บ่มีหยังจักอย่าง
โอ้ เห็นความเบาอีหลี ผมมีอะไรมั้งปล่อยอย่างนั้นละ
ตัดออกเลยบ่ ขึ้นไหม ตัดออกเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเขาพยายามไหมไว้ก่อน ยังไม่ได้ครับป่าเยอะๆแต่ว่าใส่ก็เงียบ
ตัดออกแล้วตัดออก
ไม่ได้เหมือนเดิม
ลงแล้วน้ำโขง
โอ้
พอตะกี้ก็หากินอยู่แม่น้ำโขงแหละครับ แถวหนองขอกหนองคาย
แต่ตอนนี้มาหากินนี่บ่ได้แล้วเงียบกิ๊บ
นี่พวกเกษียณแล้ว
ไป คอยมายามไหม
ไม่ได้หาดอกปลานิ้นไปยังสมัยกี้หาปลาดุก เป็นปลาบึก
<laughs> ฟาดตุ่มดู จะไปแอบอยู่ไหนป่าเยอะๆเอาลงมาตอนแรกมันวิ่งเต็มอยู่
ก็ตั้งว่าเรื่องเหลือเชื่อว่าเดี๋ยวว่า
แอบบ่ ไปครับ เดี๋ยวก็มายามไหม
อ๋อปล่อยรถกับปลาหนึ่งไหม
กินปลานู่นละ
ปลาเล่นปลาทับทิมอ่ะ
ไปกินปลา ปลาสูบดีกว่าได้นี่เนี่ย
มันว่าคนรักมันคือสิรักได้
นี่ครับ สรุปบ่อแรก จับได้ประมาณนี้ก่อน ต่อผู้ผลงานวันนี้สรุป
เอาใส่จังไดใส่หมดนี่เลย
จับเอาตัวเดียว
นี่ ปลาช่อนตัว โดดออกแล้ว สรุปบ่อนี้ก่อนครับทุกคนนี่
โอแตก โอ้
แต่บ่อตอนนี้คงอีก
โอ้
สักพัก ขอจบคลิปวิดีโอนี้ก่อน ร้อยแล้วดูนะ ขอจบวิดีโอนี้ไว้ก่อนครับทุกคนครับวิดีโอหน้าค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวค่อยรอ ตรงนี้ก่อน
อาจารย์เดียวเราขาวไหม
ตัดคลิปตรงนี้ นี่จับปลาไปเผา
เรียกไหม
วิดีโอหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับทุกคนครับ นิยม ชมทุ่งครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วิดีโอหน้าค่อยว่ากันใหม่ไปแล้วครับทุกคนครับสวัสดีครับ
มันดิสมาก